เคยไหมคะ หัวล้านผมบางรังแคใช้อะไรมาแล้วก็ไม่เห็นผลจ่ายเงินแพงๆนะคะ มาแล้วก็ไม่เห็นผลโอ้โหจ่ายทั้งเซรั่มแพงๆหลักพันหลักหมื่นมาแล้วก็ไม่เห็นผลขวดนี้เลยค่ะเซตนี้เป็นเซตคุณภาพแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กสามารถใช้ได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นออร์แกนิกแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะ ตัวนี้แชมพูสองขวด super treatment หนึ่งกระปุกนะคะ แล้วก็เซรั่มนะคะหนึ่งขวดบอกเลยว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่พอเราส่งฟรีด้วยนะคะ ที่สำคัญเห็นผลในเซตแรก เห็นผลในชุดแรก เกิดแน่เกิดแท้ไม่แพ้ไม่ล้าน กระปุกนี้ได้ใจคุณลูกค้ามาหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่กลับมาซื้อซ้ำกันทุกรายของเราของเราเป็นสินค้าคุณภาพ ไม่ใช่สินค้ากระแสใช้ดีแน่นอนนะคะ กล้ารับประกันว่าเกิดจริงเกิดในเซตนี้แน่นอน เซตนี้ค่ะ เซตนี้ใช้ได้นานถึงสามเดือนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี